สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันอังคารที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัว ปี สองพันยี่สิบห้า ของเจ๊ไลไลพัทยานะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองสี่เก้าหวยออกสามห้าหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์สองเก้านะครับ ศูนย์สองเก้า เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวสูตรตำราโบราณ ใช้ได้จนถึง วันที่หนึ่งเดือนสองปีสองพันยี่สิบหกเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดประชางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้เลขเก้า หวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้เลขสี่นะครับคำนวณได้เลขสี่ ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสองนะครับ งวดใหม่ก็มาลุ้นกันทุกท่านสี่จะมาไหม สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นตัวเดียวของแอดประชา ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสายวิ่งออกกำลังกายเลขเด่นแบบสองตัวของแอดหนาวน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ห้ากับสองนะครับ มีเลขห้าทุกท่าน ขึ้นไปด้านบนเข้าหลักสิบนะครับหวยออกสามห้าหนึ่งขอไปหวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง ทางโดยเลขสูตรนี้ของอาจารย์ ห้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดกับหนึ่งทุกท่านแปดกับหนึ่ง เป็นแนวทางเด่น สายวิ่งออกกำลังกายนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนเก้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสูตรคำนวณของแอดนาวน้ำค้าง มาต่อกันที่แนวทางเด่นตัวเดียวมาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่างสูตรคำนวณของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขสูตรนะครับหลุดไปทุกท่านหลุดไป หลังจากที่เดิน ติดต่อเดินดีติดต่อกันมาห้างวดนะครับ มาหลุดงวดที่หกทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ครับอาจารย์ใจดีให้มาแล้วคำนวณได้เลขห้านะครับคำนวณได้เลขห้า ก็มาลุ้นกันนะครับห้าจะมาไหม แนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหมอันนี้รอลุ้นกันนะครับ แนวทางเด่นตัวเดียวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ มาต่อกันที่แนวทางครบบนของแอดใบนาด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นี่มาครบอยู่ทุกท่าน มีสามมีห้าแล้วก็มีหกนะครับ หวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับสิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่านสิบหกเดือนเก้า อาจารย์คำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ตัวดับคำนวณได้หกกับเก้า ใครชอบก็นำไปต่อยอดเอานะครับไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักสิบบนของแอดว่านนเรศวร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ ก็มีเลขห้านะครับที่เข้าหลักสิบ แถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลขสาม หวยออกสามห้าหกสามหนึ่ง ทางเดินเลขของอาจารย์ สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับสูตรหลักสิบ งวดใหม่ทุกท่านใบด้านบนฝั่งทางขวามือ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แนวทางหลักสิบบนของแอดวันนเรศวรนะครับ วันที่อยู่ด้านบนนะครับใบนี้สิบหกกันยาหกแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างของแอดเอกเมืองย่างวดที่ผ่านมาคำนวณได้สามห้าเจ็ด ก็มีเลขสามนะครับเข้าหลักสิบหวยออกสามหนึ่ง แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับ คำนวณได้หนึ่งสามห้าทุกท่านหนึ่งสามห้า วันที่สิบหกเดือนเก้า สูตรคำนวณสิบล่างนะครับเลขเด่นแบบสามตัว ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางครบล่างของแอด Mon นะครับงวดที่ผ่านมา ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มีสามแล้วก็มีหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบนะครับมีหกมีสาม งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด แนวทางครบล่างของแอด Mon ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวสูตรเก่า ของอาจารย์บุญมีนะครับงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มาทั้งสองตัวนะครับมีหนึ่งกับสาม งวดใหม่ คำนวณได้หกแปดสองเก้านะครับหกแปดสองเก้า วันที่สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นล่างสี่ตัวสูตรเก่า ของอาจารย์บุญมีนะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางครบล่างของแอสตางนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็มีสามแล้วก็มีหนึ่ง ชุดที่อาจารย์จับคู่ก็เข้าสาม หนึ่งตรงๆนะครับ สำหรับงวดใหม่ครับใบฝั่งทางขวา สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ใครชอบดูสถิติก็ แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม สำหรับงวดใหม่นะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด ชุดที่จับเข้าคู่ก็ตามนี้เลยนะครับ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน แนวทางครบล่างของแอสตาง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว ของแอดระเด่นทุกท่านงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับกลับมาเดินต่อ มีเลขสามนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสามหนึ่ง ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสองนะครับหลุดไปหนึ่งเข้าสอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สอง สาม สี่ ห้า แนวทางเด่นล่างของแอดระเด่นนะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่นแบบสี่ตัวของเณรน้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหนึ่ง เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สามเจ็ดแปดเก้า นะครับ สามเจ็ดแปดเก้า แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับ ลงสูตรคำนวณแต้มล่างของอาจารย์ให้ด้วยเลยทุกท่านงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับมีแต้มสี่ หวยออกสามหนึ่งได้สี่ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า แนวทางของเณรน้อยนะครับมีทั้งเด่นล่างแล้วก็แต้มล่าง ต่อมาก็จะมีสูตรคำนวณเลขดับนะครับลงเลขดับให้ด้วย ใบนี้แนวทางดับล่างนะครับ ลงชื่อ อี คิว สั่งงวดที่ผ่านมา อาจารย์คำนวณได้เลขเก้าก็ผ่านนะครับหวยออกสามหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้เลขสี่ก็ผ่านนะครับงวดที่ออกหกสาม สำหรับงวดใหม่ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์นะครับแนวทางดับล่าง ของอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ ต่อมาก็ดับคู่ล่างนะครับดับคู่ล่างงวดก่อนอาจารย์คำนวณได้สามเก้าเก้าสาม ก็ผ่านนะครับหวยออกสามหนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้สี่แปดแปดสี่ ก็ผ่านนะครับงวดที่ออกหกสาม แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์สี่สี่ศูนย์ทุกท่าน แนวทางดับคู่ด้านล่างสายใต้ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับสิบหกเดือนเก้า มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานางวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดนะครับทุกท่าน ไม่มีสามหนึ่งไม่มีหนึ่งสาม สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้นะครับ วันที่อยู่ด้านล่างสิบหกเดือนเก้า ชุดเต็มอยู่ด้านบนนะครับสำหรับสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ได้เลขสี่ ใครไม่ชอบเลขดับก็ดูก็เก็งเฉพาะชุดเต็มชุดเด่นของอาจารย์ไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง จับคู่สองตัว มาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่างจาก นิตยสารคู่มือเสี่ยงโชคปกเขียวนะครับ จะทำข้อมูลนี้โดยแอดฝน งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางนะครับ แอดฝนจับได้ห้าหกทุกท่านห้าหกก็ ไปด้านบนนะครับเข้าตรงๆ งวดก่อนหน้านั้นก็มีห้าหกนะครับ ไปด้านบนเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไปเป็นตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับงวดที่ออกแปดหกห้า สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนี้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดยายผาทุกท่าน เป็นสูตรคำนวณคู่ท้ายชุดเต็มนะครับคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปนะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มีห้าหกหกห้า ไม่มีสามหนึ่งหนึ่งสาม ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสองนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ คู่ท้ายชุดเต็ม ของแอดยายผาวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ สิบหกเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ